ดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ Kaew Jearanai มาอยู่ที่บึงหนองคาย มาเพื่ออะไรคะ มาตามนิมิตค่ะ เรามาตามล่าหาสมบัติเก่ากันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ บึงนี้เลยค่ะ นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศสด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 ตอนนี้คือไลฟ์สดไปแล้วนะคะ ทาง Facebook อันนี้เราอัดคลิปไว้เก็บเป็นที่ระลึก คือ บรรยากาศมันสวยสุดๆ ฟินสุดๆค่ะ ท่านผู้ชมมันอดใจไม่ได้นะคะ ที่จะเก็บคลิปไว้ เก็บภาพสวยๆไว้นะคะ อันนี้คือฟ้าหลังฝนคือตอนช่วงตี 5กว่าๆฝนตกหนักหนักมากหนักหนักหนักจริงๆนะคะ ถึงเกือบ 11 โมงเช้า แล้วเราก็ออกเดินทางมาตอนประมาณบ่าย 3ได้ไหม ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่ทราบ นะคะ แล้วก็จะมาเก็บบรรยากาศ แล้วก็ตรงนี้ก็มีคนยกยอ เขายกยอตรงนู้นแล้วอีกคนนึงเขาก็ หว่านแหนะคะเขาเรียกอะไรเหวี่ยงหว่านแห นะคะนี่ก็คือภาพบึงหนองคายแถว หมู่บ้านเขาเรียกอะไรบ้านนาคลองบ้านอะไรนะบ้านบานโพบ้านอะไรนี่แหละ นะก็คือนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ บึงหนองคาย นี่คือเมืองหนองคายจริงๆนะคะที่ว่าก่อนที่จะนะโอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ